คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงกระทำให้น้ำพุพุ่งขึ้นมาในหุบเขา น้ำนั้นก็ไหลไประหว่างเขา เพื่อให้บรรดาสัตว์ป่าได้ดื่ม และให้ลาป่าดับความกระหายของมัน และที่ริมน้ำนั้นนกในอากาศจึงได้มีที่อาศัย มันร้องอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้ พระองค์ทรงลดภูเขาจากที่ประทับอันสูงส่งของพระองค์ แผ่นดินโลกก็อิ่มด้วยผลพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ ใครเล่าจะเทียบเทียมกับพระองค์ได้ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงอัศจรรย์ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานต่างๆ ที่ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับข้าพงหลาย ตามชอบพระทัยของพระองค์ และด้วยแผนงานของพระองค์ ก็เป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้ถูกเลือกเข้ามามีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ เพื่อช่วยคนบาปอีกมากมายได้รับความรอด และเพื่อขอให้เกิดเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าทางของคนก็อยู่ในสายพระเนตรพระเจ้า และพระองค์ทรงเฝ้าดูวิถีทั้งสิ้นของเขา ซึ่งทุกๆสิ่งเป็นจริงตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ ความบาปชั่วของคนชั่วร้ายดักเขาเอง และเขาก็ติดอยู่กับตาข่ายบาปของเขา เขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิต และเพราะความโง่อย่างยิ่งของเขา เขาจึงหลงเจินไป ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอยอมรับว่า หลายครั้งหลายคราที่ได้ขาดวินัยในชีวิต เพราะไม่ยึดติดอยู่กับพระคำของพระองค์ จึงได้มีเหตุให้ล้มลงในความบาป ตกจากระดับอันควร ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงปกป้องคุ้มครองจิตใจของข้าพงหลาย ที่จะไม่หันกลับไปทำบาปชั่วต่างๆเหล่านั้นอีกพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงช่วยข้าพงทั้งหลาย มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ทั้งในทางวาจา และการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงบรรจุพระธรรมของพระองค์ไว้ในใจของข้าพงหลาย ทุกๆวัน เพื่อให้ปากและใจของข้าพงหลาย พร้อมอยู่เสมอที่จะประกาศพระวจนะของพระองค์ และมีใจกล้าที่จะสอนสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงตรัสสั่งไว้แก่คนในครัวเรือนและแก่คนทั้งปวง ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณพี่น้องคนไทย ให้เห็นถึงยุทธอุบายของพญามารที่ครอบงำผู้คนด้วยวิญญาณศาสนา และขอทรงเมตตาหันใจพี่น้องคนไทย ให้มาแสวงหาความรอด แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน